สิบ ทักษะสำคัญ ที่นักโลจิสติกส์ต้องมี ข้อที่ หนึ่ง การมีคุณธรรมนำใจ ข้อที่ สอง การจัดการความสัมพันธ์ลูกค้า ข้อที่ สาม ความสามารถในการแก้ปัญหา ข้อที่ สี่ การควบคุมต้นทุนค่าใช้จ่าย ข้อที่ ห้า ความสามารถในการวางแผน ข้อที่ หก ทักษะการสื่อสารด้านการเขียน ข้อที่ เจ็ด แรงจูงใจภายในตนเอง ข้อที่ แปด การจัดการด้านการเงิน ข้อที่ เก้า ความมีคุณธรรมและจริยธรรม ข้อที่ สิบ การสื่อสารด้านวัจนภาษาที่มีประสิทธิผล ติดตามสาระความรู้เพิ่มเติมได้ที่ Facebook Whale Group Thailand สำหรับวันนี้สวัสดีครับ